ส้มตำหาบแบบกรุบกรุบเก๋เก๋กรุบกริบน่ารักน่ารักนี่
4-5 ปีแล้วแหละ
4-5 ปีแล้วโอ้โหลีลาคือแบบ ทุกคนบรรยากาศการกินก็คือแบบว่าง่ายๆ ทุกคนนี่
ช้อนค่ะช้อนอร่อยนะ
โอ้ยนี่
แล้วคนแซ่บมันมากินอีกกันบ่
อร่อยมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะ หนูหรี่อยู่ที่หาดพัทยานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มากินส้มตำริมหาดจ้า เดี๋ยวเรามากินส้มตำกันค่ะดูนี่คุณป้า เป็นแบบส้มตำหาบทุกคนมาดูกัน นี่ตอนนี้นะคะอยู่ที่หาดพัทยานะคะ นี่เป็นส้มตำหาบแบบกรุบกรุบเก๋เก๋กรุบกริบน่ารักน่ารักนี่ คุณป้าคะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้านิดค่ะ
ป้านิดค่ะ ป้านิด
ค่ะ
ไหนมีส้มตำอะไรแนะนำหนูหรี่บ้างว่าแบบ
โอ้ย
เมนูไหนแบบเด็ดแซ่บอุ้ยมีแบบตำมะยมด้วยเหรอ
ตำกระท้อนก็มี
ตำกระท้อนก็มีอุ้ยอยากกินตำกระท้อนปลาร้าเนาะ
อ๋อ
ปลาแซ่บๆเลยอะขอเป็นตำกระท้อนหนึ่งเอาตำอะไร
ที่
ตำไทยหนึ่ง
น้อยไง
คนน้อยใช่ไหมช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ลงเยอะ
ไม่ได้ลงของเยอะ เอาตำปูอันนี้ดีกว่าตำปูปลาร้าหนึ่ง
โอเค
ตำกระท้อนหนึ่งปลาร้าแล้วก็ตำไทยปูนะไทยปูหนึ่งค่ะป้าเราต้องลองถุงอย่างนี้ด้วย นี่ ใส่พริก
ไทยปูหนึ่งเอาไทยปูก่อนนะ
ใส่ปูก่อนก็ได้ค่ะ โอ้ยใช้พริกแห้งด้วยนะคะ
จ้า
นี่อุ้ยตำกันง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะป้าเนาะริมหาด
ค่ะ
มาขายตั้งแต่กี่โมงครับป้า
ตั้งแต่11 โมงค่ะ
11 โมงเนาะเผื่อใครตามมาป้าจะอยู่บริเวณไหนของหาดพัทยา
แถวนี้แหละ
แถวนี้ก็คือหน้าโรงแรมอะไรเอ่ย
โรงแรมเบส
โรงแรมเบฟเหรอ อ๋อ นี่เวฟโฮเทลนะคะ ประมาณย่านนี้นะคะ คุณป้าก็อยู่แถวนี้ นี่ค่ะ
ไทยป
ใส่
ู
น้ำอะไรนะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล น้ำปลาถั่ว อันนี้ตำไทยธรรมดาเนาะ
ไทยปูค่ะ
ของคุณเพื่อน นี่ทุกคน คุณป้าก็จะหาบอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่กุ้งแห้ง ป้าหาบมากี่ปีแล้วเนี่ยที่นี่
ประมาณ3-4-5 ปีแล้วแหละ
4-5 ปีแล้ว โอ้โหลีลาคือแบบ
จ้า ชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ขนาดตำไทยนะยังแบบนัวขนาดนี้
ใส่โฟมเลยนะ
ใส่โฟมเลยค่ะทุกคนบรรยากาศการกินก็คือแบบว่าง่ายๆ ทุกคนนี่
ช้อนค่ะช้อน
ไทยปูได้แล้วนะคะของคุณโดนัท
เอาตำยังก่อนข้างหน้าก่อน
ต่อไปตำอะไรคะ เอาเป็นตำกระท้อน ได้ไหม กระท้อนปลาร้านะคะ
จ้า
นี่ลงไปแล้ว อันนี้ใช้พริกสด หรือว่าพริกแห้งด้วยป้า
แล้ว แต่ แล้วแต่
แล้วแต่อ่ะเอาพริกแห้งด้วยเพื่อความหอมหนูชอบพริกแห้ง
ใช่
จานเท่าไหร่ครับป้า
50 บาทจ้า
50 บาทเองเหรอ
ค่ะ
อุ้ยราคาน่ารักราคาน่ารักอ่ะกระท้อน อันนี้กระท้อนเราคัดไซส์ยังไงคะเนี่ย
มันแล้วแต่มันไม่ได้คัดหรอก
ไม่ได้คัดเนาะ นี่
ตอนเพิ่งมีเมื่อสองสามวันนี้เอง
คุณป้าอะไรนะคะ
ไม่เอาเลยค่านิด
ชื่อป้าอะไรนะคะเมื่อกี้ ปนิดอ่ะ ทำไมคะลูกอันเมื่อกี้เป็นไงอ่ะไม่ดีเหรอ
มันช้ำ มันช้ำ
อ๋อมันช้ำก็เลยไม่ให้ลูกค้าน่ารักมากนี่ น่ารักมากเลยดูแบบน้ำลายแตกอ่ะขนาดบอกอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยฉันชอบมีดป้ามาก
ถ้ามันช้ำเราจะทิ้งเลย
เฉาะเลย น้ำลายแตกอะมึง น้องยืนทำอะไรคะ
ช่วยเชียร์ป้าค่ะ
<laughs>
เป็นลูกมือ
อ๋อเป็นลูกมือ อ๋อใส่2ลูกอันนี้ตำกระท้อนเท่าไหร่ครับป้า
50 บาท
50 บาทหมดเลย อุ้ยน่ารัก แล้วดูครกป้านะบอกตามตรงน่ารักกรุบกริบเป็นครกแบบไซส์เล็กอะถ้าใหญ่กว่านี้เป็นไงนะ
เราก็หาบหนัก
ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะหนัก
ใช่ เราต้องหาบไปเราไม่ได้อยู่กับที่
เราต้องหาไปตลอดเนาะ อ่ะขออนุญาตนั่งนะคะ
หาบ หาบอยู่แถวนี้แหละไม่ได้หาบไปไหนหรอกลูก
นี่เฉาะแล้ว
แต่ตอนยังไม่สุกดีเลยยังบอกเขียวๆอยู่
อ๋อแล้วก็ตำลงไปอย่างนี้เลย
มันอร่อยนะ
โอ๊ย น้ำลายแตกกับมึง อ๋อแล้วถุงนี้คือเวลาใช้เสร็จปุ๊บเราก็หิ้วขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
เออมันเก๋นะ เก๋นะอุ้ยน้ำปลาร้า ป้านิดป้านิด ปู
ชิมไหมคะ
ดองลงไปไม่เป็นไรค่ะหนูไว้ใจฝีมือป้าเพราะหนูชอบกินเผ็ดแล้วดูสีหน้าคือน่าจะเผ็ดจริงๆ ลงถ้วยเลยค่ะ โอ้
เอาตำยังบ่นี่
ไม่ชิมแล้วค่ะ รอกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
ตำยังน่ะ
อะไรนะ
ตำอะไรนะ
ต่อไปตำไทยปูเอ้ยตำปูปลาร้า
ได้แล้ว โอเค
ตำปูปลาร้าอันนี้คือถุงผักให้ลูกค้าใช่ไหมคะนี่
จ้าหยิบเลยค่ะ
อ๋อนี่คือกระติกปูแล้วนี่คือน้ำปลาร้า นี่ ตำไทยเอ้ยตำปูปลาร้า อุ้ยน่ากิน ร้านคุณป้าก็คือใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริก
ใช่
สดเนาะ
ปกติมันจะมีตำปูม้าแต่ว่าป้าไม่ใช้มันคนน้อย
อ๋อปกติจะมีตำปูม้าด้วย
ใช่
แต่คนน้อยก็เลยแบบถ้าเกิดว่าเอามาค้างไว้มันจะเสียเนาะ
ใช่
มันพอมันไม่สดปุ๊บลูกค้าก็แบบ
ใช่
ไม่โอเคเนาะ
ใช่
ใส่มะเขือเทศ
ก็เลยไม่เอามาดีกว่า
ดูนะคุณป้าคือมือนี้ก็คือใส่ถุงมือเรียบร้อยนะ
ใช่
นี่น่ารักมากบีบ อะไรเหรอ อุ้ยตายแล้ว ตำไทยปูง่ายๆเอ้ยปูปลาร้าง่ายๆเลยทุกคนขา น่ากินมาก น้ำตาลลงไป
ตามสูตรรสมาแล้วนะคะ
ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงถ้าเอาตรงๆบวงหนึ่งพอดีห้วย ข่วงสักจากไส้ไปขวาเด้
พอแล้วพอแล้ว
เอ
เค็ม
อ
เดี๋ยวมันจะเค็ม
เป็นคนอีสานบอก
จ้า
โอ้ยคนอีสานเด้นี่ก็เป็นคนอีสาน เชื่อไหมปะ <laughs> จากสำเนียงเชื่อไหมว่าหนูคนอีสาน ไม่เชื่อหรอก หนูเป็นคนใต้คนใต้ค่ะ คนใต้ คนกระบี่แต่ชอบกินส้มตำหมา ไปที่ไหนก็ต้องกิน นี่ ป้าเสร็จปุ๊บป้าก็จะปิดฝาอย่างนี้ <laughs> ทุกคน แล้วก็รับถ้วยมาอย่างนี้ นี่ แล้วก็รับถุง ยืดอกพกถุงนะป้าเนาะ นี่ ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะ อ๋อมีผักต่างๆ นี่ลูกค้ามาแล้ว ใครนะคะที่มาเที่ยวพัทยาเนาะ ก็สามารถมาตามรอยหนูหรี่ได้นะคะ ส้มตำป้านิดนะคะ อยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมเวฟนะเวฟโฮเทลนะคะ อยู่ติดหาดพัทยาเลยหาง่ายมาก ป้าจะนั่งอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับป้า
11 โมงค่ะ
11 โมง จนถึงกี่โมงได้คะ4 ทุ่มเลย ป้าอยู่ถึงดึกทุกคนถ้าเกิดใครมานะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะว่ารสมือป้าจะแซ่บแค่ไหนแต่ที่ดูๆคือแบบสีสันคือแบบสวยงามน่าชมน่าทานมากจ้า ไปกินกันค่ะ โอเค50 บาททุกจานเลยเหรอป้า อุ้ยถูกมาก น่ารักมาก โอเคจ่ายเงินก่อน
ขึ้นแน่แซ่บบ่
อ่ะป้า
แซ่บบ่
ทั้งหมด150ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตามนี้เลยค่ะไป
แซ่บบ่ล่ะ
เดี๋ยวชิมตรงนี้เลยแซ่บบ่ หนูชิมนี้เลยเนาะ
ช้อนยังนี่
โอ้ยังไม่ได้เอาช้อนเลย อยู่ไหนคะ
นั่นแหละอยู่นั่นเลย
ถ้าไม่แซ่บก็คือให้เติมตรงนี้ได้ไหม
จ้า
เติมได้เลยจ้า
ไปหาหมอเลยค่ะ
อะไรนะไปหาหมอเลย ทำไมอ่ะ ป้าใส่อะไรให้หนูอ่ะ หมาเห่าเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยแต่ลูกค้าเขาเยอะนะ นี่
เออเพิ่นแซ่บเพิ่นมากินอีกกันบ่ล่ะ
มึง
เป็นไง
มันนัวมาก เผ็ด เผ็ดก่อนเลย เผ็ด เค็ม หวานบางๆ แล้วเปรี้ยว อร่อยมาก น้ำปลาร้าคือแบบ ตีเลยอะแต่อร่อย น้ำปลาร้าสูตรคุณป้าเองไหมคะนี่
จ้า
อุ้ย ดองเองเหรอ หมักเองเหรอ หรือว่ารับมา
ซื้อมาแต่ว่าเรามาผสมเป็นสูตรของเราเอง
ร้อยค่ะ
9
ถ้าเกิดว่าใครจะมาแล้วแบบว่าหาป้าไม่เจอโทรหาเบอร์ไหนคะ
099
099
129
129
3612
3612 อันนี้ตำอะไรคะนี่
จ้า ตำกล้วยค่ะ
อุ้ยตำกล้วยหน้าตาแบบนี้
จ้า
ของลูกค้า
ตำใส่มะยมด้วย
โอเคค่ะป้าเดี๋ยวหนูไปชิมก่อนน่ากินมาก
อืม
น้ำลายแตก <laughs> เปรี้ยวเหรอ
อืมมันเปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาดอ่ะกูเพิ่งเคยกินไง
เอออ๋อมันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นกระท้อน แต่ตำปูปลาร้าคือแบบเด็ดมาก
นะ สับ
นี่ทุกคนบอกเลยว่าร้านป้า คือใครชอบกินเผ็ดคือแบบได้ดั่งใจ แต่ใครไม่ชอบกินเผ็ดก็อาจจะบอกป้าว่าลดความเผ็ดลงหน่อยทุกคน ตำกระท้อนค่ะ มาข้าวปลาเลย มา ข้าวเลย เปรี้ยว มันจะมีความเปรี้ยวๆฝาดๆของกระท้อนทุกคน แต่น้ำตำของป้าคือแบบเด็ดมาก นัวนัวเผ็ดหวานเค็ม อันนี้ ปูปลาร้าอุ้ยคำว่าลาก็โอ๊ย เห็นน้ำด้วย ง่ายๆเลยค่ะตำปูปลาร้าป้านิด มา อร่อยมาก อร่อยค่ะ ตำไทยปูของตัวนัทเมื่อกี้ เป็นไงว่างเอาปูเผ็ด บอกเลยว่าถ้าใครจะสั่งป้านะไอ้หนุ่ยไม่ได้สั่งอะไรเลยป้าบอกว่า ไม่ต้องบอกอะไรเนาะป้าคือตำแบบรสมือป้า ก็คือเผ็ด เน้นเผ็ดเพราะฉะนั้นยั้งป้านะคะใครไม่กินเผ็ดยั้งป้า ป้าใส่น้ำพริกแห้งเอาพริกสด อีกคำ หยุดปูหน่อย เป็นปูเค็มหรือปูจืดเอ่ย ปูจืด น้อยค่ะ กดไลค์ทำให้เขาแชร์ดูอยู่นะคะ ทุกคนดูหน้า ที่บอกว่าเผ็ดจริงขนาดหนูหลีกินเผ็ดมากอ่ะยังบอกว่าเผ็ดอ่ะคือป้าเขาใช้พริกแบบเผ็ดมาก เพราะฉะนั้น แนะนำว่ายั้งมือป้าหน่อย